สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับช่อง VR เกษตร Channel กันนะคะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดกันยาสองห้าหกห้านะคะ จะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มรสุมพายุเข้านะคะก็จากที่เห็นนะคะ หลังบ้านของเราเป็นสระนะคะแล้วน้ำก็ได้ท่วมสระเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ยังไม่หลากลงไปถึง ทุ่งนานะคะ ก็เนี่ยค่ะตามที่เห็นเลยแล้วก็ตรง เนี่ยค่ะลูกค้าทุกคนสีฟ้าเนี่ยคือกระชัง ที่เราเอาหอยไปไว้นะคะจะเป็นทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้ง ไซส์เล็กๆนะคะลูกหอยนะคะ ที่เคยถ่ายคลิปตอนกลางคืนให้ดูไปแล้วนะคะนี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะ นะคะแล้วก็จะมีนะคะเนี่ยค่ะนานะคะอีกสองไร่นะคะ ที่น้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะ ไข่หอย เชอรี่สีทองที่ เราจะ แนะนำว่าเก็บไว้ยังไง จะได้ไข่ที่ พร้อมฟัก เปอร์เซ็นต์เยอะ มากๆ เหมือนเห็นปลานะคะปลาอ่านะคะในนี้นะคะก็จะเป็นไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะในรูปเนี่ยในกล้องเนี่ยสีจะสดมากเลยนะคะอันนี้คือไข่ที่เราเก็บมานะคะแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะไม่ไม่ใช่ไปตากแดดแรงๆนะคะคือปล่อยธรรมชาติเลย ก็จะแห้งเองนะคะและก็ เพื่อนๆอาจจะมีวิธีการเก็บนะคะไข่หอยเอาไว้ในกล่องพลาสติกแล้วปิดฝาไว้นะคะจะช่วยให้ ไข่อะค่ะมีการฟักตัวเร็วขึ้นนะคะแต่ใน ฟาร์มของเราอะค่ะเราไม่ได้เก็บแบบนั้นเนาะเราเราวางไว้ใน ถาดหรือกล่องหรืออะไรก็ได้ค่ะไม่ได้ปิดฝาไว้เราทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะไข่ก็จะเริ่มฟักนะคะวันนี้ก็จะพามาดูนะคะว่าไข่ฟักกับไข่ที่ยังไม่ฟักสีแตกต่างหรือว่าข้อสังเกตเป็นไงเพื่อนๆอาจจะเคยเลี้ยงกันมาบ้างแล้วเนาะแต่สำหรับมือใหม่ก็ยังอาจจะยังดูไม่เป็นนะคะวันนี้ก็จะพามาดู ทำให้ดูแล้วกันเนาะ เห็นกล้องเห็นชัดไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกไข่หอยมาก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะคือชื้นแล้วนะคะ พร้อมฟักเลยนะคะ คือไข่หอยที่เป็นรังสีเทาแล้วค่ะ พร้อมฟักแล้วนะคะ มีหลายอันเลยนะคะ นี่ด้วย นี่ด้วยนะคะ เยอะมากนะคะ นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหารังที่ยังไม่ฟักให้ดู ก็จะเป็นรังสีแดง สดแบบปกตินี่แหละ อันเนี้ยฟักกันเยอะเลยอ่ะ ตัวนี้ก็คือมีตัวนี้นะคะ สังเกตถึงความแตกต่างไหมคะ ก็ก็ยังไม่เป็นสีเทานะคะ แต่ใกล้แล้วแหละ อีกวันหนึ่ง อีกวันสองวันก็คือพร้อมจะเป็นสีเทาแล้วนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ อืม ตัวนี้ก็เป็นสีเทาแล้วค่ะ นี่อย่างตัวนี้เห็นได้ชัดเลย น้องยังแดงอยู่เลยนะคะ อ่ะ ให้เทียบกันนะภาพอาจจะสั่นๆนะคะ เพราะว่าถ่ายคลิปคนเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ คือยังไม่ฟักนะคะ ตัวนี้คือฟักแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราจะช่วยให้ไข่หอยเนี่ยฟักง่ายโดยที่ไม่ต้องรอให้เขาร่วงออกมาจากไข่เองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต่อนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมมานะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ หาภาชนะใส่น้ำมานะคะ จะเล็กจะใหญ่ตามใจเพื่อนๆทุกคนได้เลยนะคะ แล้วแล้วแต่เราถนัดเนาะ ดับแรกค่ะ เตรียมไข่ที่ฟักนะคะ เราก็ง่ายๆค่ะ บีบค่ะ บีบเบาๆมือนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือการช่วยฟักนะคะ ไม่ต้องรอให้เขาออกจากรังเองนะคะ เห็นไหมคะ กล้องชัดไหมคะ เพื่อนๆ อ่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ไว้เลยนะคะ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ มันจะง่ายค่ะ ไม่ได้ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ หรือเราจะไปใส่ในบ่ออ่าเขาเรียกน่ะเอ่อที่ไข่แบบนี้ในบ่อที่เราฟักเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องมาเตรียมภาชนะแบบเราก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่แบบไหนสะดวกนะคะ เพื่อนบางท่านอาจจะไปเลี้ยงในกะละมังไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราได้เตรียมภาชนะแบบไหนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อที่เราเลี้ยงอนุบาลลูกหอยกันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรามีการช่วยฟักแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเราอาจจะรินน้ำนะคะเอาเศษเปลือกที่อยู่ลอยข้างบนเนี่ยเอาออกก็ได้นะคะเนี่ยค่ะลูกหอยก็จะหล่นอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปบ่อ อนุบาลกันนะคะ มาแล้วค่ะตัวนี้คือบ่ออนุบาลนะคะ บ่อใหญ่มากนะคะ เพิ่งจะอนุบาลรุ่นนี้ไปเพราะว่าบ่อซีเมนต์กลมอะค่ะ มันเต็มนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมอะค่ะน้ำผักตบชวานะคะให้เขาเกาะนะคะ อันนี้บ่อค่อนข้างจะใหญ่เราก็ต้องใส่เยอะหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะผักตบชวาให้น้องๆเขาก็ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวนะคะ แต่เขาก็จะเกาะตามรากผักตบนี่แหละ ไม่เห็นใช่ไหมคะไม่เห็นเนาะอ่าแล้วยังมีเนี่ยค่ะ หอยเชอรี่แอบมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเอาออกเนาะ ให้อยู่เป็นรุ่นๆไปนะคะ การฟักอะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการฟักอีกอันหนึ่งก็คือแบบนี้ค่ะ ก็คือการเอาไข่อะค่ะมาวางไว้เนี่ยค่ะให้เขาฟักเองร่วงเองแต่วิธีนี้ก็ไม่อยากแนะนำในช่วงมรสุมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนฝนนะคะ ไข่เขาอาจจะฝ่อได้นะคะแต่ที่เราเอามาวางไว้จะเป็นไข่แก่สีเทาแล้วพร้อมฟักแล้วฉะนั้นการที่เขาวางไว้อย่างนี้ค่ะ เขาโดนน้ำเปลือกเนี่ยค่ะเปลือกไข่ก็จะผุแล้วก็จะเริ่มร่วงลงมานะคะแต่จริงๆช่วยเอาลงน้ำให้เสร็จเลยก็ได้นะคะแล้วแต่ทุกคนเลยแต่วันนี้ไม่มีเวลาค่ะเอาไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แต่บ่อที่จะพาไปฟักวันนี้นะคะจะไม่ใช่บ่อใหญ่นะคะเพราะว่าเรามีบ่อกลมนะคะหลายบ่อแล้วก็เราเอาไปฟักแล้วลูกหอยยังเปอร์เซ็นต์ในการ เติบโต รอดมาได้เนี่ย ก็ยัง น้อยอยู่นะคะ อาจจะ หลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยนะคะเราก็เลยเน้นปริมาณไข่หอยนะคะวันนี้จะพาไปดูนี่นี่คือบ่อนี้ที่เก็บน้ำไม่อยู่นะคะสามบ่อเลย นี่บ่อนี้เหมือนกันค่ะเก็บน้ำไม่อยู่ไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อนค่อยปรับปรุงบ่อนี้ ลูกหอยเยอะแล้วนะคะ บ่อนี้เหมือนกันลูกหอยเยอะแล้วนะคะปริมาณก็ ใส่ไปให้ฟักก็เยอะอยู่นะคะ บ่อนี้เหมือนกันบ่อนี้ก็เยอะนะคะ บ่อนี้ยิ่งเยอะเลยค่ะแต่เราคงมองไม่เห็นนะ น้องยังเล็กอยู่ บ่อนี้ล่ะคะ เดี๋ยวจะซูมให้แล้วกันเนาะ ซูมให้ก็ไม่เห็นนะ มันยังเล็กมากๆเนี่ยค่ะ อ่ะโอเค ถือว่าเห็นนะคะ ตรงนี้เยอะแล้วนะคะ แล้วก็มาดูบ่อไหนที่มันยังน้อยๆเนี่ยบ่อนี้ค่ะ น้องหายสับสูญไปหมดเลย โอเคค่ะ บ่อนี้ล่ะ ก็ยังมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันนะคะเราจะเอามาฟักเพิ่มก็ได้นะคะหรือว่าเราจะแยกบ่อไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนบ่อนี้นะคะจะเป็นบ่อพลาสติกค่ะเพื่อนๆเราไปดูนะคะว่าอัตราการฟักการการฟักน่ะฟักอยู่แล้วนะคะอย่างที่เราแนะนำไปแต่อัตราการรอดเนี่ยมันหลายปัจจัยมากๆค่ะทำให้ลูกหอยรอดหรือไม่รอดนะคะ หนึ่งอากาศนะคะความร้อนนะคะน้ำสภาพน้ำเป็นยังไงน้ำเน่าไหมมีพื้นที่เกาะไหมนะคะบ่อนี้สังเกตว่าเขาจะมีตัวไอ จิ้งเหลนแล้วก็เขียดตะปาเนี่ยที่เราที่เรายังควบคุม ไม่ได้เพราะว่าเขาจะมากิน ลูกหอยนะคะ ของเรา แต่บ่อนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆดูไหมนี่ตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะอยู่ใต้เนี่ยค่ะน้องกำลังเดินเดินกันอยู่ ยังเล็กมากนะคะ เนี่ยค่ะเกาะเต็มเลยอ่ะบ่อนี้เราจะไม่ปล่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยบ่ออื่นนะคะขั้นตอนในการเตรียม บ่อก็อย่างที่บอกไปค่ะพืชผักนะคะ อ๋อให้เขาได้เกาะด้วยนะคะให้เขาได้เกาะกินนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเลือกบ่อนี้ให้น้องได้อยู่กันนะคะ น้ำแดงๆก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วแต่นะคะแล้วแต่ทุกคนเลย เนี่ยเห็นแบบนี้มันปริมาณมันไม่ได้เยอะนะคะ กว่าเขาจะเอาชีวิตรอดในนี้ได้ บางทีรอดมาแล้ว เขาก็ตายเปอร์เซ็นต์ตายก็เยอะอยู่ เราก็ปล่อยแบบนี้เลยปล่อยแบบธรรมชาติเลยค่ะเน้นปริมาณไข่เอานะคะ แต่จะบอกว่ากระชังที่เป็นเอ่อ พลาสติกอะค่ะเปอร์เซ็นต์การรอดอะเยอะกว่านะคะ แต่วันนี้เรามีบ่อที่เป็นบ่อซีเมนต์นะคะบางบ่อก็ รอดนะคะบางบ่อก็ไม่รอดนะคะอ่ะให้ให้ทุกคนไปทดลองใช้อ่า ประสบการณ์ในการเลี้ยงเอาแล้วกันเนาะ แล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะโชว์อีกหนึ่งบ่อนะคะบ่อนี้ค่อนข้างจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ แต่มีหลายรุ่นเพราะว่าเราก็เอามาใส่ไปเรื่อยๆนะคะ บางทีบางๆเอ๊ะนี่ไง เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขอดูหน่อย เนี่ย ระยะเวลาเราเองก็ไม่ได้มาจดไว้นะคะก็คือปล่อยไปเลยนะคะปล่อยไปเลย เดี๋ยวโตอะไรเงี้ยก็ค่อยจับแยกออกมา มีหลายรุ่นค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปวันนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปเราแล้วก็กดไลค์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ด้วยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ